โกโก้สามลูก 10 บาท ปกติขายลูกเท่าใด
โลละ 8 บาท โลละ
ปกติโกโก้ขายโลละ
ส่งบริษัท 8 บาท
ส่งบริษัท 8 บาท แต่ปกติเราก็ขายหน่วยละ 10 บาทเนาะ แต่อันนี้สามลูก 10 บาท
มันสองลูก สองลูกมันโลแล้ว
อันนี้เพิ่นจบงานแล้วนี่ ก็เลยต่อเพิ่นเลยสามลูก 10 บาท <laughs> จากจังหวัดหนองคายเด้อค่ะ จากจังหวัดหนองคาย เนี่ย ครั้งแรกที่เห็นโกโก้เลยนะเนี่ย บ่เคยรู้จักเลย
ขายนะคะ
เมื่อกี้ลองชิมโกโก้อะ เหมือนช็อกโกแลตเลย
เขาไปทำช็อกโกแลต
อ๋อ นี่เหรอ โกโก้ทำช็อกโกแลตทำจากโกโก้เนาะ เพราะปกติแล้วเป็นคนมักกินช็อกโกแลต แต่ว่ากินเมื่อกี้มันบ่ไหวแหม มันบ่ได้ผสมน้ำตาลเนาะ อร่อย แต่ก็อร่อย มันหอมอยู่ อ๋อ
ของเป็นรส
จ้ะ
ก็มีอยู่บ้านครับ
บ้านเทากลาง
บ้านเทากลางค่ะ
ตำบลนางิ้ว อำเภอสังคม
สังคม จังหวัดหนองคายค่ะ
ขอได้ของถูกด้วยมื้อนี้ จะเอาไปปลูกลองเบิ่งแล้วมันจะติดบ่
ครับ อันนี้ก็ไปโกไม่เค็มครับ ไม่เค็ม แต่น้ำพริกหมดแล้ว
เพิ่นจะกลับบ้านแล้ว เพิ่นเก็บของ เพิ่นเลยขายของถูกพี่น้อง มื้อนี้เละหลังเลย